สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้พามาชม ฤาษีผสมสีสวยๆนะคะ เพื่อนๆที่เป็น สีเด่นของที่สวนเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาจะออกสีเขาจะออกเออสีก็จะกัดแล้วนะคะ ช่วงนี้เขาจะออกสีเริ่มชัดขึ้นแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆสีนี้ แล้วก็นี้ พามาดูความแปลกของฤาษีผสมนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมแต่ละใบแต่ละ ใบของเขาเนี่ยสีใบของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมด แต่เพื่อนๆเห็นใบสีนี้ไหมอะคะนี่ เนี่ยค่ะเขาจะ แปลกสีลายใบก็จะแปลกกว่าเพื่อนนี่แหละค่ะ เป็นเหมือน เหมือนแบบศิลปะของ เอ่อใบไม้ที่ว่าชื่อฤาษีผสมเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเพราะว่า อันนี้ คือถ้าเขา ออก ใบแบบนี้มาเยอะๆนะคะ เพื่อนๆเราจะได้สีใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะสีเขาจะแปลกแล้วก็โดดเด่นกว่ากว่าใบอื่นเลยแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สีนี้เป็นเป็นสีโปรดของที่สวนเลยนะคะ เป็นไม้ตัวโปรดเลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยได้สีไป อาจจะคิดว่าเออคนละสีกันเปล่า ที่จริงแล้วเขาจะเปลี่ยน ฤาษีผสมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีได้นะคะ เพื่อนๆใบของเขามันจะสีก็จะไม่นิ่งหรอกค่ะ เพื่อนๆเขาจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศแล้วก็ เอ่อดินน้ำแล้วก็ปุ๋ยที่ว่าเขาได้รับอะค่ะเพื่อนๆหรือบางที ก็จะเปลี่ยนสีเองจนเราอาจจะได้สีใหม่ไปเลยค่ะ เพื่อนๆนี่อย่างอย่างใบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆลองใครได้เลี้ยงได้สะสมนะคะ จะชื่นชอบจะหลงรักเลยละค่ะ เพื่อนๆฤาษีผสม สำหรับวันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสีนี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะพามาชม สีอื่นๆที่ว่าเออเขามี อะไรแปลกๆเด็ดๆมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณ สำหรับ เอ่อการกดไลค์นะคะ เพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ